ไป วันนี้ก็พาน้องพร้อมพรีม มาที่แม็คโครนะครับ สาขาจอหอ ช่วงเย็นนะครับก็จะมีรถเข้ามาเยอะอยู่ ไปพร้อมยังพร้อมพรีมพร้อมยัง
ไม่พร้อม
อ้าวต้องพร้อมดิ
ไม่พร้อม
ไป อันนี้เป็นอะไรพร้อมพรีมห้องน้ำเหรอ เข้าห้องน้ำไหม เหรอ ร้านนานามิตี้ บิวตี้มาร์ท
แม่เพลง
ไหน ทางเข้าอยู่ตรงไหนเนี่ย ของมัน
ทางเข้ายัง
เหรอ อ๋อ เอ ตรงนี้ทำบัตรสมาชิกเลย ทำตัวแล้วแต่ พร้อมเพรียมดู เครื่องใช้ไฟฟ้าไหม ไหน เออนี่ไงชั้น เนี่ย
ไปวางไหม
มันเล็กนะ
เล็กไงวางของหนูก็หมดแล้วเนี่ย
เออ มันพอดีไหม
13,000
อืม
3,900
เหมือนของหนูเลย
<laughs>
เหมือนตัวของหนูเลย
อืม
ใช่
ใช่ยี่ห้อเดียวกันใช่ไหม
ใช่
เออ
แม่พ่อแม่คือ
ทำไมถูกล่ะ
นี่เลย
ทีวีใหญ่เลย
อันนี้มันจอใหญ่เลยนะ
เฮ้
พิมพ์เนี่ยจักรยานพิมพ์ มันใหญ่ใช่ไหม
มันมีตัวขา
อ๋อมันใหญ่ ไป
แม่หนูเวียนหัว แม่หนูเวียนหัว
อันนี้พัดลมราคาเท่าไหร่พร้อมพิมพ์เนี่ย500เท่าไหร่500
อันนี้ป้อนเบียร์
อะไรนะ509เหรอ
509
อ๋อ
901
590 บาท เออ509 บาท ไป อันนี้เป็นอะไรเป็นที่นอนเหรอ
ไม่
มาเร็วมาเร็ว
โอ๊ย
อันนี้อะไรกาแฟ
ต่อ
อ๋อโอเคไป
แล้วส่วนผัก มีหลายคนจะ
พร้อมเพรียงวางรถนะ
มัคคารี
ไหนบรอกโคลี่ เนี่ยเหรอ
แค่นั้น
อ๋อ
กันอีก อันนี้ล่ะ
ไหน อันนี้อะไรตะไคร้ใช่ไหมไม่ใช่ ไอ้ฝรั่งอะไรนะ หน่อไม้ฝรั่ง ไป
แม่
วาย <laughs> น้องพร้อมพิมพ์ จะกินบรอกโคลี่ มาแล้วอันนี้อะไรเนี่ยไก่เหรอ
หน้า
ฮะ <laughs> โอ้โหไก่
อะไร เนี่ย
<laughs> มัน
กินไหมพริกไทยดำ
มันเผ็ดนะ
พริกไทย
กินพริกไทย
โอ้ <laughs>
นี่
นี่
เดี๋ยวเดินดูกันไหมเดี๋ยวค่อยมาซื้อ
เดี๋ยวค่อยมาหยิบก็ได้
น้องพร้อมพิมพ์ตอนนี้มาอยู่ที่อะไรอาหารทะเลใช่ไหม
โยนอาหารให้
เหรอ อาหารทะเลไหนไปดูปลาไหม อันนี้คืออะไรเนี่ยปลาหมึกไง ใช่ไหม โอ้โหปลา อันนี้ปลาอะไรเนี่ย เขาเรียกปลาอะไร
ปลาไข่แดงค่ะ
<laughs> ปลาทับทิมไป
ปลาจะ
ใช่ โอ้นี่ปลาตัวใหญ่ๆเลย อุ๊ยอันนี้ตัวอะไรนี่อันนี้คืออะไร ตัวอะไรนะ
กบ
กบเหรอ <laughs> อันนี้คืออะไรหอยเหรอ เหรอ
พ่อมันตายอ่ะ
ไหน
แต่
น่าจะตายแล้วล่ะ
หนูกลัวมันจะพุ่งใส่หน้า
อ๋อ <laughs> ไหนปูไหนปู ปูอยู่ไหนปูอยู่ไหน แล้วอ่ะ แล้วนั่นอันนี้ตัวอะไรนะอันนี้ตัวอะไร
อันนี้หนูไม่รู้
เขาเรียกแมงดาทะเล ไป
แม่ดูนี่นะ
ลองจะ <laughs>
อันนี้คือ
ไป ไหน อันนี้มันเป็นหอยเนี่ย เป็นหอยเขาเรียกหอยลายทะเล ไปดูต่อไป น้องพร้อมพีมหายตอนนี้เดี๋ยวเดินตามกัน
อยากกินอีก
อยากกินอะไร อันนี้
หมูสามชั้น
ใช่มันเป็นผักอะไรทำไมทรงมันแปลกๆยัง
กระดูกหมา
เป็นน้ำเต้าหรือเปล่า <laughs> น้องพร้อมเพียรมาดูล็อกผักก่อนไหม เดี๋ยวค่อยมาดูล็อกผักก่อน อันนั้นเลยทุเรียน ทุเรียนหมอนทองยกลูกกิโลละ159ยกลูกนะ ไม่ใช่ลูกละนะยกลูก
ยกเลิกคืออะไร
ยกลูกก็คือ ทั้งลูกน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็
ไม่รู้
<laughs> นั่นไงก็มีเครื่องชั่งไงไปลองไปดูฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวเราค่อยวนมา ครับน้องพร้อมเพียงก็จะอยากกินไก่นะครับแต่ว่าก็อยากได้กิน อันที่มันย่างใหม่ นะครับเดี๋ยวก็เดินไปดูของอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมา
ทำเป็นไม่
ซื้อไก่
เหมือนพ่อเลย
ไหน
แม่ ดำเหมือนพ่อ
ไหน อันนั้นคืออะไรน่ะ พร้อมเพียงนั่นคืออะไร ขายเบเกอรี่เหรอ ได้ไหม นี่ไง กะจะมาชิมฟรีแต่ไม่มีหมดแล้ว <laughs>
ชิมอะไรสิ
ชิมขนมไง
อันนี้เหรอ
อ๋อ
ใช่ไหม หรือว่าอันไหน
ใช่ ไม่รู้อันไหน นะไป อัน นี่อันนี้ติดป้ายเหลืองแล้วปอ อันนี้ติดป้ายเหลืองแล้ว นี่
แม่อันนี้ โมจิกินโมจิ
ไหนคืออะไร
เยลลี่ไว้ทำขนมเอา
อันนี้เป็นเยลลี่ไม่ใช่เหรอ เป็นเยลลี่ไว้ใส่ขนม <laughs> ไหนอันไหนเขาไปย่างไฟได้เมนอะไรนะเมนมาโล นี่เหรอ
ซื้อถุงในเซเว่นดีกว่า
มันย่างไฟได้เหรอ
ย่างได้
เหรอ
นี่หนูอยากเอาถุงใหญ่
เหรอ แบบเนี้ยนะ อ๋อ ยังไงอยากเอาแบบนี้
หนูอยากเอาถุงใหญ่
เหรอ เออ
มันมีอันนี้ด้วย
ที่ทำเขาทำไงอ่ะ
ไม่บอก
เขาเอาไปย่างใช่ไหม
เอาไปย่างนะพ่อไม่รู้เรื่องอะ